Rise of Shiba นะครับในปี 2022 นี้ อะไรจะเป็นตัวทำให้ชิบะเกิดการพุ่งอย่างรุนแรงมีชีวิตชีวามาก เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิป
คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ SHIBA INU นะครับ เราเหมือนกับเราหมดหวังแล้วนะครับ ในช่วงต้นปีนะครับ โดยเฉพาะกุมภาที่มันมีข่าวดีออกมาจาก Watcher Guru อย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องของ NFT Metaverse นะครับที่จะเป็นกระแสนะครับในปีนี้ เอาแหละนะครับ ก็เรามาพูดถึงคอนเทนต์ว่าอะไรนะครับ ที่จะเป็นตัวที่จะทำให้ SHIBA INU เนี่ยกลับมาคึกคืนอีกครั้ง หรือเป็นกระแสในปี 2022 และกระแสนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าจะมีอย่างเรื่อยๆเลยนะครับ ที่จะเป็นตัวกระตุ้นราคาชิบะอย่างแท้จริง เนื่องจากชิบะนะครับ ปัจจุบันมีการซื้อขายอยู่ที่ 2,200 ดอลลาร์นะครับ ที่ 04 ตัวนะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ 1.40 ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มูลค่าปัจจุบันลดลงถึงลบ 74.2% นะครับ จากจุดสูงสุดที่ 0.04 ตัว 8,777 ดอลลาร์ในเดือนตุลาคมนะครับ ปัจจัยนะครับ ตอนนี้ผมต้องย้ำนะครับว่าอะไรเป็นตัวที่ทำให้ SHIBA INU จะกลับมาคึกคืนในปี 2022 อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างแรกคือแผนการของ Metaverse นะครับ ระบบการซื้อขายที่ดินนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 คือ Lash Token นะครับดังนั้น Metaverse นะครับ ก็จะมีโครงการดีๆมากมายนะครับ อย่างชิ้นที่ดิน Genesis นะที่ผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ที่ดิน Genesis เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นคำตอบนะครับของชิบะ ถ้าเกิดมันเริ่มกลับมามีกระแสเมื่อไหร่นะครับ ราคามีการขยับเมื่อไหร่ ผมว่าที่ดินเนี่ยจะเริ่มขายดี ฉะนั้นที่ดินของ Genesis เนี่ยตอนนี้เปิดเผยนะครับสองโซนด้วยกันนะครับ อันหนึ่งเป็นโซนลับ อันหนึ่งเป็นโซนที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับติดทะเลสาบนะครับ เป็นคอนโดหรูเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปจับจองที่ดินได้ และอีกที่ดินหนึ่งนะครับ เป็นบ้านใต้น้ำหรือที่อยู่อาศัยใต้น้ำนะครับ ที่จะเกิดขึ้น เรายังไม่รู้นะว่าเขาเปิดเผยอะไร เขาเปิดเผยมาแค่นี้แหละนะครับ ในเราก็เป็นป้ายนะครับ โฆษณาใน Metaverse เป็นวิดีโอคลิปสั้นๆนะครับ ที่ทางบริษัทเนี่ยปล่อยผ่านออกมาใน Social Media นะครับ และก็เรื่องของ Lash Token นะครับ จะเรียกร้องให้สมาชิกเนี่ยมีการกระตุ้นนะครับ ในการซื้อขายในระบบนิเวศมากขึ้นนะครับ และอย่างที่3นะครับจะเป็นเรื่องของวาฬตอนนี้มีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับคือวาฬ Ethereum 1000 ตอนนี้สะสมชิบะแหลกเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลในวันที่10มีนาคมนะครับ Ethereum 1000 นะครับเขาได้สะสมชิบะเนี่ยพลิกแซงเหรียญลิงก์ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายความว่าตอนนี้มีการซื้อชิบะเนี่ยหรือสะสมชิบะมากกว่าเหรียญลิงก์นะครับซึ่งเหรียญลิงก์เนี่ยเป็นเหรียญที่ ทาง วาฬ Ethereum 1000 โปรดปรานมากนะครับแต่ตอนนี้ชิบะแซงไปแล้วนะครับและก็วาฬ Stat ได้รายงานการถือครองชิบะเนี่ยครับของวาฬ100อันดับแรกนะครับที่เพิ่มขึ้นประมาณ 178.87% นะครับของเหรียญราคาเหรียญที่แม้ราคาเหรียญจะลดลงนะครับในทำนองเดียวกันนะครับในการซื้อขายของชิบะเนี่ยปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นประมาณ 880% นะครับและ 18.18% ในช่วงลำดับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเราก็เห็นว่าอัตราการเผาชิบะตอนนี้มีการเพิ่มขึ้นและสุดท้ายจะเผาถึง 90% ฉะนั้นวาฬมีการทำราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะทำให้ชิบะเนี่ย มันคลึกครื้นนะครับและตอนนี้ผมต้องบอกอย่างเดียวนะครับว่า ถ้า Bitcoin ไม่มี การกระเตื้องของราคาหรือ Ethereum มีการกระเตื้องของราคาวาฬจะใช้จังหวะนี้ในการเก็บชิบะไปเรื่อยๆนะครับและจะทำไปเรื่อยๆเลยจนราคาไม่ได้ขึ้นตามใจของท่านที่ท่าน ต้องการนะครับทำไมล่ะนะครับบอกว่า คนก็หวังนะครับว่ารอบนี้ ศูนย์มันต้องหายไปกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวอย่างแน่นอน นะครับเพราะว่าคนก็หวังนะครับว่ามันจะมีไซเคิลตามรอบของมัน แต่ผมต้องเน้นย้ำนะครับตรงนี้ว่าไอ้เรื่องของไซเคิลเนี่ย มันจบอาจจะจบไปแล้ว มันอาจจะจบไปแล้วนะครับเพราะว่า Bitcoin เนี่ยนักลงทุนสถาบันเข้ามาลงทุนมากขึ้น ฉะนั้นรอบไซเคิลคือบรรดาเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือเม่าต่างๆนะครับที่เคยเล่น ชีบะไอเหรียญนะพวกเหรียญใหญ่ๆ Bitcoin Ethereum เป็นรายบุคคลเนี่ย นะครับมันจะมีจังหวะในการหมุนเงินของเขาเล่นของเขานะครับแต่พอนักลงทุนสถาบันเข้ามาเนี่ยมันทำให้ไซเคิลเสียไปแล้ว นะครับผมต้องบอกย้ำตรงนี้ว่าไซเคิลเสียไปแล้วและนักลงทุนสถาบันเนี่ยเริ่มนะครับที่จะทำลายราคาทุกเหรียญ ผมต้องบอกนะว่าทุกเหรียญ ท่านสังเกตดูให้ดีตั้งแต่ตอนต้นเดือนปีต้นปี 2022 บิตคอยน์โดนทำลายไปแล้วนะครับหลายรอบเลยและครั้งที่เจ็บใจที่สุดคือ บิตคอยน์ใช้ระยะเวลาสั้นๆนะครับที่พุ่งมาถึง 44,000 ดอลลาร์กับ 42,000 ดอลลาร์ในระยะเวลาสั้นๆนะครับเราจะเห็นว่าอันนี้เป็นการทำลายราคาและเป็นการเก็งกำไรแบบสุดโหดเลย และผมบอกงี้นะครับว่าอีกหน่อยเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้เห็น เหรียญใหญ่ๆเนี่ย นะครับ มูลในระยะเวลาที่ มันสลับตลอด3เดือนแล้วนะครับเมื่อก่อนมัน3เดือน3เดือนใช่ไหม เดี๋ยวนี้อาจจะนานขึ้น6เดือนแล้วราคาเนี่ยจะระเบิดที ดังนั้นเราอาจจะไม่เห็นนะครับในเฉพาะเหรียญโดยเฉพาะชิบะเนี่ยที่ มีแผนเนี่ยชัดเจนนะครับที่จะระเบิดราคาเนี่ย นะครับเขาคิดว่าผมว่าเขาน่าจะวางแผนแบบเดียวกับอีเธอเรียมเพราะอีเธอเรียมจริงๆอ่ะราคานะครับต้องไปกว่า ผมย้ำอย่างนี้นะครับว่าหมื่นดอลลาร์ แสนดอลลาร์ นะครับโทษนะหมื่นดอลลาร์นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับแล้วไปสูงสุด 4,000 นะครับหมื่นดอลลาร์ จริงๆควรจะไปแล้วเนื่องจากอุปทานจำกัดแต่วาฬนะครับพยายามที่จะเก็บไว้ให้นานที่สุด นะเก็บไว้ให้นานที่สุดนะครับแล้วก็เก็บไว้ให้เยอะที่สุด ในช่วงที่ราคาลงที่สุด และพยายามที่จะไม่ให้ราคาขึ้นไปแล้ว นะครับในระยะเวลาสั้นๆอย่างน้อยต้องใช้เวลาถึง6เดือนด้วยกัน และการเก็บครั้งนี้นะครับเพื่อจะเก็บของถูก และของถูกเนี่ยแหละมันจะมี อะไรนะครับอีเวนท์ที่มันเซอร์ไพรส์นะครับที่ลดอุปทานถึง 90% แล้วระเบิดราคาทีเดียวเลย นะครับ และใครที่เล่นเหรียญพวกนี้ นะครับหวังที่จะมารวยแบบเป็นนักเทรดเดอร์ นะครับหรือว่าเป็นสายฟิวเจอร์เนี่ย เตรียมตัวนะครับอีกหน่อยตายได้เลย เพราะว่า พอเวลาเล่นก็เล่นแรงนะครับพอเวลาหมดก็หมดจริง ได้ก็ได้จริงนะครับหมดก็หมดแรง ก็ลองตัดสินใจเอาดูแล้วกันนะครับว่าชิบะเนี่ย จะไม่มีราคาที่เราเห็นเหมือนปีที่แล้วอีกแล้วนะครับที่3เดือน3เดือน3เดือน แต่มันจะเป็น รอบเดียวแบบราคาแบบ ตอนเนี้ย ใครที่แบบสะสมไว้นะครับ 1,000 2,000 10,000 แล้วรู้สึกว่ามันไม่ไหว นะครับ บางทีรอได้อาจจะกลายเป็นสุลต่านย่อมๆเลย ผมบอกประมาณนี้ เนี่ยแหละที่ผมบอกเอาไว้นะครับผมเห็นภาพมันชัดเจนมากขึ้นนะครับในช่วง ปีนี้นะครับว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้ามาเล่น ฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้เลย นะครับแล้วใครจะเล่นต้องอดทน ส่วนใครอดทนไม่ไหวนะครับบอกราคาไม่ขยับสักทีไปเล่นเหรียญเล็กๆเหรียญกาวตัวเล็กๆนะครับที่0.16ตัว0.13ตัว14ตัว15ตัว10ตัว8ตัว นะครับไปเล่นตัวเล็กๆแทน นะครับหรือเหรียญที่เพิ่งเกิดใหม่ นะครับแล้วรอจังหวะที่หลักมันมีการปั่นขึ้นไป ครับอาจจะเป็นเหรียญกาวเหรียญอะไรที่วาฬไม่ได้มีการครองมาก ก็ย้ำไว้ตรงนี้นะครับว่าโอกาสเนี่ยเป็นของคุณ และคุณจะถือมันหรือเปล่าและใช้จังหวะของมันให้ดีหรือเปล่าถ้าเกิดคุณเข้าใจ รูปแบบการเก็งกำไรของบรรดานักลงทุนสถาบันมากยิ่งขึ้นหรือปลาวาฬมากยิ่งขึ้นพวกมหาเศรษฐี เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางนะครับก็ ทักมาที่ Line กลุ่ม นะครับเรามี Line กลุ่มชื่อ Cryptocurrency ทักมาที่เพจ นะครับเรามีกลุ่มชิบะด้วย นะครับส่งลิงก์กับ QR code มาได้นะครับแล้วก็ เรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับชื่อ Starknet เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์นะครับใครอยากที่จะลงทุนนะครับเพราะเป็นเหรียญต้นน้ำนี่นะครับอุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ใครชอบมาเลยลงทุนด้วยกัน นะครับ ก็ย้ำนะครับว่าควรศึกษาก่อนลงทุนเพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง นะครับและ คุณจะได้มีความรู้ด้วยนะครับในการลงทุน ฉะนั้นทักเข้าไปที่เพจแล้วกันเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับในการเข้ากลุ่มและสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอ